ครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องชินโจมอเตอร์คอร์ครับไปเจอ อ่า หมาพันธุ์
ไอ
พันธุ์อะไรพี่
ไอไซบีเรียนฮัสกี้
ไซบีเรียนเหรอ ไซบีเรียหรือไซบีเรียน
ไซบีเรียน
โอ้ลิ้นเขายาวมากเลยครับ
ไซบีเรียนไซบีเรียนั่นแหละอันนี้
จริงๆเขามีทั้งสีขาวสีดำนะ
จ้ะสีน้ำตาล
ลีโอตาตาเขาสีอะไรพี่
สีฟ้าค่ะ
สวยมาก อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
<laughs> อันไม่ได้เอาเชือกเข้ามาไอปีหกเดือนค่ะ
อันนี้ ปีหกเดือนเขาดุไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ดุ
เขาขี้ร้อนไหม
ขี้ร้อนค่ะ
เพราะเขาเป็นเขาเป็นหมาเมืองหนาวไหมครับพี่
ใช่เป็นหมานะหิมะ
อืมเขามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างพี่ลองแสดงให้ดูหน่อย
อ่ะ
อ่ะ พี่ลองแสดงให้ดูหน่อย ความสามารถ พิเศษของลีโอ
Sit down sit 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 down เรียว sit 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 sit
แจ๋ว
พอ พอ
shake hand
พอ
อ่า
kiss
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
พอ
โอ้
พอ
โอ้ very good อ่ะ
kiss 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 mom ก่อน kiss mom ก่อน
อ๋อ
kiss mom ก่อน
โอ้โห
เอา sit down
แล้วให้เขาจูบหน้าผากเลียหน้าผากหน้าเลียอะไรได้ไหม เขาทำไหม
เขาทำกับพวกอ่ะ kiss
อ่ะ
kiss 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 ก่อน kiss kiss mom kiss
เขาไม่ถนัดเออเออเขาไม่ถนัดเอาเออท่าเดิมอีกรอบหนึ่งท่าเดิมอีกรอบ เอานั่งนั่ง
sit down อ่ะ sit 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 sit
เก่งมากลี โอ
give me paw
อื ม
The other paw
เก่งมาก
kiss
โอ้โหแจ๋วไป
kiss good boy
โม่ครับ
boy
น่ารัก พี่แล้วอย่างนี้
good boy
พี่เอาน้ำแข็งให้เขาเลียได้ไหม
ค่ะ
น้ำแข็งใส่ถาดเลยให้เขาเลีย
ไอ้ น้ำแข็งไม่ได้ซื้อมามีแต่น้ำ
ครับปกติผมเคยเห็นสุนัขตำรวจอ่ะ เขาใช้
สวัสดีค่ะ
เขาใช้น้ำแข็งให้
ค่ะ
ให้มันเลียพี่
ใช่ใช่ใช่เขาต้องกินน้ำแข็ง
เลียก้อนนะมันเขาบอกว่ามันช่วย
น้ำแข็งละลายหมดแล้วนะ
มันช่วยระบายความร้อนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
ท่านผู้ชมครับ
เขานั่ง
หมาพันธุ์ไซบีเรียไซไซบีเรียหรือไซ
ไซบีเรียไซบีเรียนนะได้ค่ะได้
ไซบีเรียไซบีเรียนอยู่ในขั้วโลกไม่ใช่เหรอพี่ผมเคยเห็น
จ้ะ จ้ะ
เขามี
แต่อันนี้เขาเกิดที่ไทยค่ะเขาก็ชินกับ
เขาสามารถลาก
ใช่
รถลากอะไรไอ้
ตอนกลางคืนพาเขาไปวิ่งเขาก็จะลากพ่อเขา
จริงป่ะ ไอ้นี่ขวบเดียวน้ำน้ำหนัก น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่เออเกือบสามสิบเห็นนะครับ พี่ผู้หญิงน้ำหนักเท่าไหร่
หกสิบ
เดวิดเป็นคนเอามาเลี้ยงใช่ป่ะ หรือพี่
จ้ะ นี่แหละคนเลี้ยง
จริงป่ะ
เดวิดซื้อแต่เดวิดไม่ค่อยเลี้ยง
อาหารเนี่ยอาหารเป็นหลักเขานี่คืออะไร
ก็อาหารเม็ดค่ะ อาหารเม็ดอาหารซอง
โอ้โหเขาขี้ร้อนนี่เขาร้อนมากเลยพี่รู้ป่ะ
ไป sit down
นี่ครับเกลือกัน Sit down
sit down mom give you water
Sit down ลีโอ
อยากไปเดิน
อืม อันนี้ตัวผู้
กินทุเรียนไหมคะ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะ
ทุเรียนตอนนี้โลเท่าไหร่ไป
ไม่จำไม่ได้ว่าโลเท่าไหร่ซื้อมาหกร้อยสิบบาท
ผมเคยเจอเดวิดที่สนามชลบุรีเขาบอกว่าพี่ติดติดอยู่ที่ต่างประเทศพี่มาไม่ได้จริงไหม
ใช่ค่ะ
ประเทศอะไรตอนนั้น
อังกฤษค่ะ
ใช่ไหมเขาบอกว่าแฟนมาไม่ได้
ค่ะ
อืมแล้วพี่มาเมืองไทยเมื่อไหร่
มาได้ปีสองปีแล้วปีกว่าแล้วค่ะ
ใช่ไหมผมเจอเขาตั้งหลายปีแล้วครับเนี่ยที่สนามสนาคีน
อ่าแสดงว่าไม่ได้มาในสนามนานแล้วใช่ไหม
ครับพี่ โอเคครับวันนี้เราก็จะเอาคลิปนี้ไปลงนะครับว่า
ขอบคุณค่ะอุ้ยน่าอายไหม
หมานี่น่ารักมากลีโอครับอายุหนึ่งปี กี่เดือนพี่
หนึ่งปีหกเดือนค่ะ
หนึ่งปีหกเดือนพี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อใจค่ะ
พี่ใจโอ้ชื่อไทยๆปกติไปอยู่อังกฤษมันต้องชื่อเจนนิเฟอร์ชื่ออะไร
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่เอานะพี่ใจน่ารักมากครับ bye bye
คร
bye bye เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอำลาท่านผู้ชม
ับครับ
ก่อน
sit down sit down
sit down
sit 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 sit
เอา sit down
sit down
เก่งมาก
paw
เก่งมาก ลูก
and paw
แจ๋ว
and kiss
เก่งมาก bye bye
smile
bye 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 โอ้โห
smile
โอ้โหโอ้โห smile เอ้ย
smile uh, smile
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 smile อีกรอบดิ
no paw
อืม
paw
โอ้โห
no no you wanna go you wanna go
พี่พูดอังกฤษได้นะ
ค่ะ
โอเคครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ พี่สวัสดีครับพี่ใจครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ